เชิญครับคุณโก้
ครับ สวัสดีครับ ผมโปรโมเตอร์มวยโลกก่อเกียรติพานิจารมณ์นะครับ วันนี้มาที่รัฐสภานะครับ ได้รับเกียรติจากท่านเลิศศักดิ์ พัฒนชัยกุลนะครับ ท่านประธานกรรมาธิการ ฟอกเงินและยุติธรรมของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรนะครับ วันนี้กับผมมาร้องเรียนท่านนะครับ ให้ช่วยในการตรวจสอบนะครับ ในเรื่องขององค์กรทุจริตในภาครัฐ คือขสมกนะครับ ร่วมกับบริษัทสื่อโฆษณายักษ์ใหญ่ ในตลาดหลักทรัพย์ อักษรย่อพอพานนะครับ ซึ่งวันนี้ผมมาขอความเมตตา เพราะเรื่องนี้เนี่ยเกี่ยวเนื่องกับเส้นทางการเงิน ถ้าทุจริตแน่นอนครับ มาตรา 5 ฟอกเงิน นะครับ ก็เลย ถือโอกาส มาร้องเรียนกับท่าน และขอความเมตตาให้คณะกรรมาธิการฟอกเงินของและยุติธรรมของสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ช่วยตรวจสอบนะครับ เรื่องของการทุจริตในเรื่องนี้นะครับ แล้วก็ในต้นสัปดาห์หน้า ตัวผมเองนะครับ ก็จะ น่าจะมีคลิปนะครับ เปิดเผยให้กับสาธารณะ เกี่ยวกับเรื่องของข้อมูลการทุจริต นะครับ ซึ่งจะเปิดเผยในต้นสัปดาห์หน้าที่จะถึงนี้ ก็ขอฝากพี่น้องประชาชนช่วย ดูและก็ตรวจสอบว่าการทุจริตที่ว่าเนี่ยจริงหรือไม่นะครับ ประชาชนจะเป็นผู้ตัดสินนะครับ ก็ขอความเมตตาด้วยผมมาร้องในครั้งนี้ เพราะว่าผมสู้กับความอยุติธรรมไม่ได้ ผมจึงต้องมาร้องนะครับ ผมสู้ทุกครั้งทุกคราวเนี่ยผมพยายาม ต่อสู้ แต่การต่อสู้ที่ว่าเนี่ยผมพลาดเอง เพราะผมเกิดความสงสาร เพราะฉะนั้นในวันนี้ มันความจริงมีหนึ่งเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมขอมาร้องเพื่อความยุติธรรมนะครับ ขอบคุณครับ
แล้วเมื่อกี้ที่ยื่นไปอะค่ะได้มีการพูดคุยอะไรกันบ้าง
ครับ หลายหลายภาคส่วนนะครับ ที่ผมไปยื่นแต่ละจุดแต่ละจุดเนี่ย แน่นอนก็ต้องมีคณะทำงานติดตามผลนะครับ แล้วก็จะมีการเข้าสู่กรรมาธิการเพื่อประชุมนะครับ แล้วก็เรียกตัวเข้าไปสืบสวนต่อลำดับต่อไป ซึ่งผมมั่นใจว่า ปัจจุบันเนี่ย นะครับ ความยุติธรรม ต้องมีจริงนะครับ ต้องมีจริงนะครับ ผมจึงมาร้องเรียนและใน ปีใหม่นะครับปีใหม่นี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ ขอขอบคุณประชาชนทุกคนนะครับ ที่ติดตามเรื่องของผมนะครับ และปีใหม่นี้ผมก็จะเดินเพื่อร้องเรียน และก็ขอความยุติธรรม นะครับ ในการตรวจสอบเจ้าหน้าที่ภาครัฐทุจริต โดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานขสมก และบริษัทมหาชนรายนี้นะครับ ที่ร่วมทุจริตครับ
ค่ะและที่บอกว่าจะไปที่ไหนอีกคะหลังจากนี้
ก็จะมีหน่วยงานที่เกี่ยวเนื่องนะครับ เกี่ยวเนื่องกับการควบคุม เกี่ยวกับ หน่วยงานต่างๆนี้นะครับแล้วก็มีหน้าที่ตรวจสอบแล้วก็ ตรวจสอบการทุจริตต่างๆซึ่งก็ยังมีอีกหลายหน่วยงานนะครับที่เป็นนโยบายของภาครัฐ นะครับที่ท่าน ปราบทุจริตหรือต่อต้านทุจริต ครับ
การร้องเรียนครั้งนี้จะมีผลกับบริษัทยักษ์ใหญ่โฆษณาไหมครับ
ถ้าคนผิดและทุจริตจริงผมก็มั่นใจว่า นะครับสิ่งนี้กฎหมายไม่ได้นะครับอยู่ที่ว่าจะโดนปิดกั้นหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งสำคัญนะครับแต่มาวันนี้ผมมั่นใจว่า ทำไมผมถึงต้องมาร้องเพราะผมเชื่อว่าประชาชนจะเป็นผู้ตัดสิน ว่าความถูกต้องมีเพียงหนึ่งเดียวจริงหรือไม่ครับ
และจะมีผลกับตลาดหุ้นของบริษัทยักษ์ใหญ่ไหมครับ
มีผลไหมเหรอครับอันนี้ ผมไม่กล้าพูดมากนะครับแต่ผมเชื่อว่าความจริงมีหนึ่งเดียวถ้า มันเป็นการเส้นทางการเงินที่มันทุจริต แน่นอนมันเข้าสู่มาตรา 5คือเรื่องของการฟอกเงินนะครับแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นผมจึงเข้ามาร้องเรียนและขอคณะกรรมาธิการ ฟอกเงินและยุติธรรมของสภาผู้แทนราษฎรเป็นผู้ติดตามและก็ตรวจสอบ นะครับและผมพร้อมที่จะมาให้การสอบสวนในทุกๆกรณีครับขอบคุณครับ